ไปต่อกันที่เรื่องราวนะคะของนางเอกสาวมากความสามารถอย่างสาวเบสท์รักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์แล้วก็พระเอกหนุ่มนะคะที่ตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าฮอตเอามากๆนะคะได้รับความสนใจจากแฟนคลับอยู่ไม่น้อยค่ะสำหรับหนุ่มเอม สรรเพชญ์นะคะลูกชายของดู๋ สัญญานั่นเองคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหากย้อนไปก่อนหน้านี้ที่ใครนะคะได้ติดตามเรื่องราวของสาวเบสกับหนุ่มเอมเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสร้างความฟินให้กับเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวเมื่อทางด้านหนุ่มเอม สรรเพชญ์นะคะได้เผยถึงสเปคบอกว่าสเปคของเจ้าตัวเนี่ยเป็นเหมือนสาวเบสรักวนีคุณผู้ชมนี่แหละก็ทำเอาแฟนๆนะคะที่ได้ยินแบบนี้แล้วต่างเชียร์ต่างจิ้นอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่าใดๆนะคะทางด้านฝั่งของสาวเบสรักวนีเองเนี่ยเธอก็ได้มีการตอบแล้วแหละแบบชัดเจนคุณผู้ชมค่ะว่ากับหนุ่มเอม สรรเพชญ์นะคะก็คือพวกเธอเนี่ยอายุเท่ากันนะคะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอีกทั้งนะคะคุณพ่อของทั้งสองคนยังสนิทสนมกันเอามากๆอีกด้วยคุณผู้ชมงานนี้นะคะก็ดับฝันเหล่า เอฟ ซี แฟนคลับเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวแต่ใดๆนะคะก็ยังคงมีแฟนๆเนี่ยยังจิ้นอย่างต่อเนื่องอีกทั้งนะคะอยากเห็นผลงานร่วมกันของคู่นี้อีกด้วยคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันแหละนะคะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่สาวเบสกับหนุ่มเอม สรรเพชญ์จะได้ร่วมงานกันคุณผู้ชมแล้วทีนี้เราข้ามมาที่ทางด้านฝั่งนะคะของคุณพ่อดู๋ สัญญาคุณพ่อของหนุ่มเอม สรรเพชญ์กันบ้างนะคะโดยทางด้านดู๋ สัญญาเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบางช่วงบางตอนเองเนี่ยคุณผู้ชมคะทางด้านของนักข่าวนะคะก็ได้ถามดู๋ สัญญาค่ะบอกว่าลูกชายเนี่ยเขามีสเปคที่ชอบไหมด้านของดูนะคะก็บอกว่าเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะเขาบอกว่าคนที่มีตัวตนของตนเองอะไรอย่างนี้ก็น่าสนใจนะคะอีกทั้งยังนักข่าวเนี่ยถามต่อด้วยเหมือนกันว่าเป็นไวรัลด้วยนะคะที่บอกว่ากับเบสสนิทกันด้านดู๋ สัญญาก็บอกนะคะว่าอันนั้นคือพิธีกรเนี่ยเขาก็โยนคำถามมานะคะเขาก็ตอบไปไม่มีอะไรแค่นั้นไม่ได้จิ้นอะไรด้วยนะคะก็เป็นเด็กน่ารักทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรโอ้โหนี่คุณผู้ชมค่ะก็ถือเป็นการยืนยันนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่จากคุณพ่อดู๋ สัญญากันไปเลยแหละค่ะงานนี้ว่าสาวเบสนะคะกับหนุ่มเอม สรรเพชญ์เนี่ยคือไม่ได้มีอะไรคือทั้งสองคนนะคะเป็นเด็กที่น่ารักทั้งคู่แล้วก็เป็นเพื่อนกันนั่นเองค่ะนี่ก็บอกเลยนะคะว่าชัดเจนจากฝั่งคุณพ่อเลยแต่ว่าใดๆเนี่ยในเรื่องของผลงานนะคะของสาวเบสกับหนุ่มเอม สรรเพชญ์หลังจากนี้พวกเขาทั้งสองคนนะคะจะมีผลงานอะไรออกมาให้เหล่า เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ติดตามได้ดูได้ชมผ่านหน้าจอทีวีกันหลังจากนี้ก็เอาเป็นว่านะคะพวกเราเนี่ยที่เป็นแฟนคลับก็ต้องรอรุ้นนะคะรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงแหละคุณผู้ชมค่ะ